สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคำผีบอกทอล์กนะครับวันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่เราได้ดารารุ่นใหญ่พระเอกหล่อตลอดกาลนะครับมาร่วมพูดคุยในรายการของเรานั่นก็คือพี่พีททองเจือนะครับสวัสดีครับ
นั่นแหละ ใช่ สวัสดี ครับพี่พีท
พี่พีทไม่ต้องแนะนำใครมาก
รู้จักกันหมดแล้ว
ใช่เพราะหลายๆคนที่ติดตามใน อ้าปากค้างนะครับใน
ครับ
YouTube ของเราเนี่ยบอกว่าเมื่อไหร่จะเชิญพี่พีทมาสักทีวันนี้นะครับเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่พี่พีทเนี่ยเสียสละเวลานะครับมาร่วมพูดคุยกับเราเราเป็นรายการเล็กที่สุดเลยนะครับในบรรดาของ YouTube เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับวันนี้จะมาล้วงลึกนะครับความเชื่อ
ใช่เพราะว่าเราพูดถึงเรื่องนี้เนาะครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ครับ
ศรัทธาพลังงาน
ครับ อืม
เรื่องราวต่างๆเนี่ยจะเป็นอย่างไร
ครับ
วิญญาณ
ฮะ
เคยเห็นไหม
ครับ
พลังงานจากนอกโลกเป็นอย่างไร
อืม
และมนุษย์ต่างดาว โอ้โห เราเคยออกไปเทปหนึ่งกับครูตูน
ครูตูน
นะครับได้รับความสนใจอย่างมากแต่เขาบอกว่า
ครับ
ตัวพ่อเลย
อ่า
นะครับในวงการถ้าเป็นนักแสดงเนี่ยต้องยกให้กับพี่พีททองเจือ
ครับ ครับ
เรานะครับเขียนไปรษณียบัตรนะครับส่งตามหา
ส่งสหาพี่พีท
หาจนพี่พีทตอบรับกลับมาพอแล้วครับ
เขามีอีเมลแล้วพี่เขามีอีเมลเขามีอีเมลแล้ว
จนวันนี้มาอยู่ที่นี่แล้วพี่พีทครับอยากจะให้พี่พีทเนี่ย
ครับผม
เริ่มต้นเล่าเรื่องราวก่อนดีกว่าในส่วนของตัวพี่พีทเห็นบอกว่ามีเชื้อสายของแม่นาคด้วยเป็นอย่างไรครับ
อืม ครับ
ก็จริงๆแล้วฟังดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวนะย่านาคเนี่ย
ครับผม
ครับ
หรือว่ามันจะเป็นแค่ตำนานที่เขาเคยพูดถึงหรือ
ครับ
อืม
หรือเป็นเรื่อง นินิยายปรำปราประจำหมู่บ้านหรือตำบล
ครับ
แต่จริงๆแล้วมันคือเรื่องจริงเพราะว่า เราก็ไม่ได้สนใจเพียงแต่ว่าบ้านที่อยู่ตรงนี้อยู่ที่อ่อนนุชนะครับ แล้วง่ายสุดเลยสมมติท่านทำรายการส่งคนไปทำข้อมูลนะแล้วไปเดินริมคลองพระโขนงเนี่ย
ครับ อืม
แล้วไปถามชาวบ้านที่เป็นชุมชนที่อยู่ริมคลองที่อยู่กันมานานแล้วไม่ใช่บ้านปูนที่เป็นบ้านไม้แล้วถามว่าบ้านบ้านย่านาคอยู่ตรงไหนเขาก็ต้องชี้ไปที่บ้านผม
ครับ บ้านพี่พีทเนี่ยอยู่ระหว่าง
ริมริมคลองพระโขนง
ริมคลองพระโขนงเลย
ก็จะห่างจากห่างจากวัดมหาบุตรที่ตอนนี้มีศาลย่านาคอยู่สักประมาณไม่ถึงกิโล
ผมเคยไป
นะก็จริงๆแล้วจากศาลย่านาคทั้งหมดเอ่อที่วัดมหาบุตรเนี่ยมันจะมีทางเดินปูนริมคลอง
อ่า ครับ
สามารถเดินจากตรงนั้นไปบ้านผมได้เลยนะครับก็
อืม
เอ่อคุณชวด ก็จะบอกเสมอตอนเด็กๆเลยว่าเราเนี่ย เอ่อ เป็นเป็นเหลนของย่านาค
ครับ
ตอนที่ผมตอนเด็กๆเนี่ยเอ่อ คือจริงๆแล้วบ้านเนี่ยอยู่สุขุมวิทซอยหนึ่ง แล้วก็ตาคุณยายเนี่ยจะอยู่ที่เวิ้งนครเกษตรคือเป็นเป็นเจ้าของเวิ้งนครเกษตรนะครับเสร็จแล้วก็
ครับ
สงครามโลก
อืม
ญี่ปุ่นก็มาทิ้งระเบิดช่วงนั้นก็มีมาทิ้งระเบิดในกรุงเทพด้วย
ใช่ ครับ
ก็ระเบิดเนี่ยส่วนมากจะลงในตัวเมืองนะฮะทางผู้ใหญ่ก็เลยคิดว่าไม่ปลอดภัยก็เลยหนีกัน อพยพมาอยู่แถวพระโขนง
แต่พระโขนง
ใช่
ไกลหน่อยในสมัยก่อนก็เรียกว่ามาแบบโอ้
ตอนนั้นยังเป็นทุ่ง
เป็นทุ่ง
ครับ
คราวนี้ก็ ย่านาคมาเนี่ยคือไม่ได้มาเปล่าๆตอนนั้นคุณย่านาคคือเหมือนต้นตระกูลเขาอยู่สุพรรณ
ครับ
นะ ก็มาอยู่กันแล้วก็ย่านาคก็อยู่คราวเนี้ยเอ่อตอนที่ผมเด็กๆเนี่ย สักประมาณเก้าขวบสิบขวบเนี่ย บ้านของย่านาคยังอยู่ บ้านจริงเลย
อืม
เป็นบ้านทรงไทย
ครับ
บ้านทรงไทยเหมือนที่เราเคยเห็นในหนัง
อืม
บ้านไม้ยกสูง
ครับ
นะครับหลัง ห้องนอนเดียวมีชานชานอยู่ข้างหน้าก็คือตามที่เราเคยเห็นเลยไม่ว่าจะตามละครในหนังก็เป็นแบบนั้นแหละครับก็ยังอยู่แล้วก็ เผอิญ คุณยายผมเนี่ยมีพี่น้องชิ้นนั้นเป็นพี่เป็นชิ้นของคุณยายที่เป็นพี่
ครับ
แล้วคุณยายเป็นพี่ก็ลูกสาวเป็นคุณหมอสองท่านแล้วก็เหมือน เป็นช่วงเปลี่ยนแปลงชีวิตแกก็เลยขายที่แบ่งแล้วก็ขายที่ชิ้นนั้นออกมา
อืม
แต่ของเราเนี่ยยังอยู่ที่เดิม
ครับ
ก็ตอนที่ขายไปบ้านก็ไปอยู่ด้วย
ครับถ้าผมถามว่าพี่พีทเนี่ยอยู่ในขั้นระดับไหนหมายถึงว่า
ก็คือก็ก็คือน่าจะ
กี่รุ่น
อ่าน่าจะเป็นหลนนะหลนน่าจะเจน
ห้าหกเจ็ด
หลาน เหลนโหลนโหลนอย่างนี้อีกมา
ใช่ใช่ประมาณ
หกเจ็ด
ใช่
รุ่นที่หกที่เจ็ดต่อจากย่านาค
แล้วมีเขาเรียกว่าอะไรสื่อสัมพันธ์หรือเคยเห็นไหมว่าเออ ตามคำบอกเล่าของทวดนะครับว่าเนี่ยเป็นแบบนี้แบบนี้นะและพอถึงวัยที่เราโตมาแล้วเคยเห็นไหมใน
ครับ
เห็นเห็นเห็นเนี่ยไม่เคย
บ้านเราหรือในพื้นที่ของเรา
อืม
แต่เพื่อนๆที่มาที่บ้านเนี่ยจะเคยครับ
เคยเจอ
เคยครับส่วนมากคนที่มาแล้วคิดดีอ่ะจะไม่มีปัญหา
ครับ
ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นอยู่สุขสบาย
ไม่เห็นอะไรแต่คนที่มาแล้ว จิตใจไม่ไม่ดีส่วนมากจะเจอ
ไม่ดีกับเราหรือไม่ดีกับบ้าน
เออก็คือเหมือนคิดเป็นคนที่เขาคิดไม่ดี
อ๋อ
กับเราหรือกับบ้าน
สามารถเช็คได้
ใช่ครับ
อยากรู้ว่าใครดีไม่ดีเอาไปบ้านเลย
ใช่
เออใช่
ก็ส่งพี่เจไปก่อน ที่เป็นตำนานที่บอกว่ามีพ่อมาก
อืม
ครับ
มีย่านาคอย่างเงี้ยครับ เป็นยังไงครับเคยเคยฟังไหม
คือคือจริงๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ย มันคือเรื่องโรเมโอและจูเลียตใน
อืม
เป็นเรื่องความรัก ของคนสองคน
ครับ
แต่ ในการในการทำ หนังละครหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจำเป็นที่จะต้องทำให้เรื่องราวมันสนใจน่าสนใจมากขึ้น
อืม อ่าแฟนตาซีมากขึ้น
ใช่ก็เลยจะต้องมีแบบ
ครับ
ปรุงเข้าไปหน่อย
ยืดแขนออกมาเก็บมะนาวห้อยขาลงมาจากขื่อที่
อืม อืม
ที่ศาลาวัดซึ่งจริงๆแล้วอันนั้นเราก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจริงหรือเปล่าแต่สุด
อืม
ยกตัวอย่างให้ฟังว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะคือสิ่งที่ถูกปรุงแต่งแล้วก็ให้ให้ดูสนุกขึ้นมาแต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของความรักของย่านาคกับพ่อมากเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
เพียงแค่สอง
อืม
นะครับ
คนเท่านั้น
ครับ
ใช่ครับ
ที่เกิดขึ้น
ใช่
แต่เรื่องการสมมุติว่าเรื่องการที่ไปหลอกคนผมผมจะเรียกคำว่าเฮี้ยนเนี่ย มีจริงไหม
ได้ไหม
เฮียนี่ถ้าผมไม่เคยจากได้ยินจากชาวบ้านแถวนั้นนะ
ครับผม
แต่ที่บ้านของตัวเองเนี่ยคือบ้านผมที่อ่อนนุชตอนนี้คือบ้านเนี่ยใหญ่มากที่ก็ประมาณสิบไร่
อ๋อ
ซึ่งในอ่อนนุชต้นต้นซอย
ครับ
เอ่อ พื้นที่เริ่มต้นแต่ เส้นอ่อนนุชแล้วก็ ยาวจนถึงทะลุคลองพระโขนงเนี่ย
ครับ
สิบกิโลมันไม่มีใครมีหรอกตรงนั้นนะ
อือฮึ
แล้วยังอยู่ต้นต้นซอยเข้าไปประมาณกิโลนิดนึงเอง
โอ้โหใกล้
อื้อฮ
ซึ่ง
มากนะ
ือ
ใช่ซึ่งมันเป็นบ้านผมบ้านเดียวนะคราวนี้ประเด็นคือ
ครับ
ในนั้นก็จะแบบเหมือนคนคนไทยโบราณที่จะมี บ้านคุณพ่อคุณแม่บ้านคุณตาคุณยายบ้านคุณน้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อยู่รวม ๆกัน
อ่าอยู่รวมกันสี่ห้าสี่ห้าครอบครัวคราวนี้
ครับ
มันมีพื้นที่อันนึงเนี่ยที่อยู่ตรงกลาง บ้านเราเนี่ย ถ้าไม่พูดถึงตัวบ้านเนี่ยบ้านบ้านคนไทยตามตามที่เราเห็นตามชานเมืองเนี่ยก็จะเป็นท้องร่อง
ครับ
ใช่
อาๆ
อ่าท้องร่องแล้วก็มีตัวบ้านอันนี้คือคือ
ครับ
อันนี้คือเหมือนเหมือนเหมือนเป็นมาตรฐานอ่า
แพทเทิร์น
อืม
ใช่คราวนี้ ประเด็นคือว่า ก็คุณน้าก็น้องชายคุณแม่เนี่ยไปเรียนที่เยอรมันนะครับแล้วก็เรียนกลับมาพอเรียนกลับมาปุ๊บก็มีครอบครัว
ครับ
แล้วก็ไปปลูกบ้านอยู่กลางท้องร่อง
อืม
ก็คือถมแล้วก็ปลูก
อืม
ก็ ก็มีตอนหนึ่งที่เอ่อ ตอนหนึ่งผมจำได้ก็คือ มีลูกอ่อน
ครับ
แล้วเป็นบ้านยกสูง
อือฮึ
ก็เป็นเหมือนเหมือนยกสูงเหมือนกันแต่ว่าสมัยใหม่หน่อย ก็กลางคืนกำลังเลี้ยงตอนนั้น น้องเขายังน่าจะเป็นเบบี้อ่อนๆอยู่เลยแล้วก็
ครับ
คุณน้าก็เลี้ยงลูกแล้วก็ กลางคืนกลางดึกเนี่ยมี
อือฮึ
คนมาเคาะหน้าต่าง
อืม
หน้าต่างมันเคาะไม่ได้
ครับ
เพราะถ้าคุณไม่ตัวสูงสองเมตร
อา
คุณเคาะไม่
หรือไม่คือคุณต้องลอยมาแน่ๆปีนมา
อ่าหรือไม่คุณก็ต้องปีน ใช่คราวนี้มีคนมาเคาะ
ครับ ครับ
แล้วก็ เหมือนเบบี้กำลังร้องอยู่เอ๊ะแล้วก็เหมือนบอกเคาะแล้วก็บอกว่า ขอแลกลูกกันได้ไหม
โอ
อืมเป็
อืม
้
นเสียงผู้หญิงผู้ชายฮะเป็นผู้หญิงเลย
ผู้หญิงเลยครับ ครับผม
ครับ
แล้วเป็นยังไงฮะตอนนั้น
คุณนาคุณนาไม่ไม่กล้าเปิดหน้าต่างก็พอตอนนั้นก็ คุณนาครอบครัวก็ย้ายออกมาอยู่ตลิ่งชันเลย
อื้อฮือ
ก็มาอยู่บ้านภรรยาแทนก็คือจน
ครับ
จนลูกโต
ครับ
ถึงย้ายกลับเข้าไปใหม่
เดี๋ยวนะ แล้วสิ่งที่เห็นเนี่ยมั่นใจเหรอว่าเป็นอะไร?
ไม่เปิดหน้าต่างครับแกไม่กล้าเปิดหน้าต่าง
ไม่กล้าเปิดไง
กลางกลางดึก
อะฮะ
ย้ายออกก็ confirm แล้วล่ะ
ครับ <laughs> แต่มีแค่คนเดียวที่เจอเหตุการณ์นี้
ไปตลิ่งชันจนลูกโตอ่ะไม่ต้อง confirm แล้ว
ใช่
เพราะในสมัยนั้นเนี่ยบ้านก็คงจะแบบมีพื้นที่อาณาเขตอยู่แล้วอะ
อ๋อ
อืมใช่ครับ
เนาะใครจะมา
ครับ เคาะ
เคาะใครเหรอส่งอะไรหรือเปล่าไม่ใช่
<laughs> ว่าไง น่าจะส่องกระจกดู
อืมโหอันนี้ก็เรื่องนี้ก็น่ากลัวนะ
น่ากลัว
ครับ
แล้ว
น่ากลัวอยู่
เรื่องปั้นเหน่ง
อืมอืม
อืม
ที่เป็นขึ้นชื่อลือชามากกับสิ่งนี้ว่าเป็นตำนานอะและมีเรื่องเล่าเยอะ
อืม
ปั้นเหน่งคือหน้าผาก
ตรงส่วนทางหน้าผากนี้
ครับ
ใช่ไหมครับ พี่พีคเคยตามหากันด้วยไหมครับ
เคย เราเป็นลูกเป็นหลานเราก็เคยสงสัยนะแต่
ครับ
ในในลักษณะ mindset ก็คือ เราจะไม่ไปตามหาทวงสิทธิ์แล้วเอากลับคืนมา
อืม
เพราะทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้หมดแล้วถ้าไม่ใช่ของเราหรือไม่สมควรที่จะอยู่กับเราเนี่ยมันก็จะไม่มาอยู่กับเรา
ครับ
นะฮะแต่สุดท้ายก็ตามจนไปเจอเหมือนเหมือนจะมีเป็น เป็นนายแพทย์
ครับ
ท่านหนึ่งเก็บเอาไว้นะฮะเราก็เราก็
อืม
โอเคถ้าเก็บเอาไว้ก็ไม่มีปัญหาแต่ก็ไม่ได้ไปทวงสิทธิ์ว่าผมเป็นหลานผมขอคืนนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่เคยพูดคุยกับนายแพทย์ท่านนั้นไหมครับ
ไม่ไม่เคยครับแต่แต่ว่าสืบเดี๋ยวเหมือนมันถามผู้ใหญ่จนเจอแต่
ไม่เคยแต่รู้ ครับ
สุดช่วงแรกเนี่ยจะรู้สึกว่าจะอยู่กับ สมเด็จกรมหลวงชุมพร
ครับ
มีข่าวหลายกระแสว่าท่านได้รับมา
นะประทับ ใช่สุดแต่สุดท้ายตอนท่านเสียไปแล้วเนี่ยคงจะเปลี่ยนมือนะฮะ
อืมอืมเพราะมีหลายรายการไปทำผมก็เป็นส่วนหนึ่งเคยเคยไปตามเรื่องพวกนี้อยู่เหมือนกัน
เคยไปตาม เจอไหม
ไม่เจอ
ตอนนี้รู้
<laughs> ก็ไปสุดแบบเขานี่แหละ
รู้แล้วว่าเจอว่าอยู่ที่ไหน
ใช่ อืมอืม
แล้วพอเรารู้ว่าป้าเหน่งเนี่ยอยู่ที่นี่
ครับ
เราก็รู้สึกสบายใจก็ไม่ได้ตามต่อแล้วก็
ท่านสบายใจใช่
ครับ
ไม่ได้ทวงสิทธิ์อะไรใดทั้งสิ้น
ใช่ครับ
ครับ
และในเรื่องของความอาถรรพ์หรือเรื่องที่แบบที่พี่เจเล่าอะนะ
ครับ
ว่าความเฮี้ยนเนี่ย
มีส่วนตัว
เราเรารู้สึกยังไงว่าโอ้โหจริงเหรอเราเกิดในยุคนี้
ส่วนส่วนส่วนตัวเนี่ยผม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 เจอ
ครับ
กับตัวเองหลายเหตุการณ์พอสมควรกับย่านาคคือ
อืมอืม
ขุดยังไงเนี่ยต่อจะให้เป็นนักเรียนนอกจะเป็นคนไทยไงสุดท้ายเราก็ต้องหาที่ยึดเหนี่ยว
ครับ
เนาะที่ยึดเหนี่ยวต้องมีเอ่อ ก็ไม่ต้องไปยึดเหนี่ยวไกลเอาคุณย่านาคแล้วกันเนาะเพราะอย่างน้อยก็เป็นญาติเราใช่ไหม
อืม
ใช่
อ่าอ่า
แล้วก็
เหมือนต้นตระกูล
ใช่คราวนี้ประเด็นก็คือว่า เออเรื่องเรื่องสนุกมากจะเล่ายังไงดีให้มันสั้นแล้วก็เออคืออย่างนี้ผมไปเจอ หมอดูคนหนึ่ง
ครับ
นะฮะ แกดูด้วยใช้วิธีเขียนเลขเก้าโบราณ เออแต่ละคนก็จะเขียนไม่เหมือนกันบางคนสิบ
อืม
สี่สิบสามสิบพอเขียนปุ๊บเนี่ย คุณป้าคนนี้เขาบอกว่าพอเขียนปุ๊บเนี่ยเขาก็จะบอกได้หมดเลย
ครับ
พอเขียนเสร็จเขาจะเอาตัวเลขมาเขาก็จะบอกทุกอย่างเกี่ยวกับคุณ
ให้คนที่จะดูเขียนเลขมา
เออถ้าเขาจะดูเราเขาจะให้เราเขียน ก็คราวนี้พอเจอแกก็ก็ ก็มี แกก็รู้ว่าเราอยู่อยู่ที่พระโขนงบ้านอยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็มีวันหนึ่งแกก็มาที่บ้านแกก็ไปธุระที่ไหนไม่รู้แล้วก็แวะมาที่บ้าน
ครับ อือฮึ
ผมบอกผมยังไม่กลับบ้านนะเดี๋ยวเดี๋ยวสักแป๊บเนี่ยกำลังกลับบ้านรอแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวผมแวะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกัน
ครับ
ปรากฏว่าแกอยู่ได้สักไม่เกินสิบห้านาทีแกโทรมาแบบเสียงไม่ดีแกบอกเออเดี๋ยวอยู่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปก่อนดีกว่าว่าเอาทำไมไปอ่ะเออเดี๋ยวค่อยคุยกัน
อือฮึอือ ครับ
สุดท้ายวันนั้นผมก็ถามเอาทำไมกลับไปแล้วครับบอกว่าตอนป้ารออยู่อ่ะ ตรงโรงรถน่ะกลางวัน
อือฮึ
บ่ายๆเย็นๆ
ครับ
ผู้หญิงใส่โจงกระเบนตัวสูงเกือบเท่าโรงรถ
อืม
ยืนมองแกอยู่
อ
อืม
แกก็บอกว่ามันมันไม่ใช่วิธีของชีวิตปัจจุบันแล้ว
ืม
อืม
แกก็เลย
อืม
bye bye
ป้าอยู่ไม่ได้แล้ว
อยู่ไม่ได้ก็ไป
ป้าไปก่อนนะ
ไปก่อนพอไปปุ๊บก็ ก็ก็เริ่มคุยกันแกก็แบบหลังจากนั้นคุยกันแกก็บอกว่า เขาก็เลยทำไงแก
ครับ
มาหาฉันทุกวันเลย
อืม
ขนาดกลับไปแล้วตามไปหาเลย
เออ ใช่ตามหาหนูก็คือ
ตามตาม
คุณป้าบอกว่าหลังจากคุยสื่อสารกันเนี่ย มีความผูกพันกันบางอย่าง
ครับ
เช่นแกเคยเป็นเพื่อนบ้านสมัยนู้นอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือน
อืม
พอเวลามันถูกเวลาปุ๊บคลิกกันแล้วก็ได้เจอกันอีกทีนึง แม่นาคก็เลยดีใจก็เลยก็เลยเที่ยว เที่ยวหรือเที่ยวคือเออใช่คราวนี้ก็เลย
เที่ยวหาเที่ยวเยี่ยมเลย
เพื่อนเก่าที่เคยเจอ
ใช
ครับ
่
ร่วมย่าน
อา
ทุ่งพระโขนง
อ้าวแกกลับมาแล้วเหรอฉัน
ใช่
เออ
ก็เลยมาเยี่ยมหน่อย
ถ้าพูดถึงอดีตชาติก็คืออยู่ตรงนี้แล้ววงรอบกลับมาเจอกัน
ครับ
อ่า
อะฮะ
คราวนี้เรื่องสนุกก็คือ
ครับ
ช่วงนั้นผมทำหนังเรื่องเรื่อง Province เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด
ครับ
ผมไป production ที่ แอล เอ
ครับ
ตอนนั้นก็ในเรื่องส่วนของ เรื่องของงานเนี่ยเราจะไม่พูดถึง ตัดภาพไปที่ผมกำลังจะถ่ายฉากหนึ่งที่ แอล เอ แล้วที่เนี่ยถนนเนี่ยคือถ่ายที่นู่นเนี่ยเราก็ขออย่างถูกต้องแล้วก็คือมีทุกอย่างโอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ฉากหนึ่งเนี่ยถ่ายไม่ได้
ครับ
ถ่ายไม่ได้มาเป็นเวลาน่าจะประมาณ สี่ห้ารอบ
อ้อ
ก็คือไปก็ต้องกลับมาไป
ก็ต้องกลับมาไม่ได้ถ่ายยกเลิก
แล้วแบบมันมันมันเฮ้ยมัน
มันติดขัดไปหมดอะไรอย่างนี้หรอ
เออใช่มันอะไรกันนักกันหนาเนี่ยก็เลย ผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับก็เลย
ครับ
ส่วนประกอบเราพร้อมหมด
อืม
ไม่ไม่มีอะไรที่เราขาด
อืม
ครับ
อุปกรณ์ครบตัวแสดงเอ๊ะ สถานที่มีเออแล้วมันแล้วมันไม่ได้ได้ไง
เช็คหมดทุกอย่างแล้วอ่ะ มันติดอะไร
สุดท้ายก็เลย
อา
โทรกลับมาหาคุณป้าคนนี้บอกว่า นี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมทำงานไม่ได้
ครับ
ยังไง ว่าเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งแกก็ โอเค ย่านาคบอกย่านาคจะมาช่วย ผมก็เออย่านาคจะมาอเมริกาโอเค
อืม
อืมบิน
อ่
ย่านาคจะบิ
ไกล
าย่านาคจะมาอ่าผมคิดแบบนี้จะมาอเมริกามายังไง
นไปยังไง ครับ ครับ
อ่า ก็บอกว่า หน้าบ้านที่แกอยู่อ่ะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง
อืม
และมีพุ่มไม้บ้านไหนก็มีได้
อาใช่
โคนต้นไม้มีหินสีขาวอยู่ก้อนหนึ่ง
อืม
แกไปเอาหินสีขาวก้อนนั้นน่ะขึ้นมา
อืม
แล้วแกก็เอาหินสีขาวที่แกเอาไปจากเมืองไทยอ่ะสองก้อนมันรวมไว้ด้วยกัน
อืม
เป็นการเชื่อมแผ่นดิน